วันนี้จริงๆแล้วนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบท่านมีความตั้งใจอย่างยิ่งนะครับที่จะมาเป็นประธานนะครับในการเปิดงานนะครับสุดยอดนวัตกรรมนะครับหรือที่เราพูดกันว่า OVEC Innovation นะครับ Award นะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งท่านมีความตั้งใจอย่างยิ่งนะครับแต่เนื่องจากท่านติดภารกิจเลยมอบหมายให้ผมนะครับมาดำเนินการในการเปิดงานดังกล่าวแทนครับซึ่งถามถึงบรรยากาศนะเป็นความบรรยากาศที่รู้สึกมีความสุขนะครับมีความ อบอุ่นนะครับโดยเฉพาะวันนี้เองนะครับเรามาจัดงานที่นะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านชัยวัฒน์ชื่นโกสุมนะครับท่านได้นะครับกล่าวต้อนรับท่านให้ความอบอุ่นนะครับกับการที่นะครับกล่าวต้อนรับพูดถึงอาชีวะนะครับในมุมมองของท่านอย่างดียิ่งนะครับท่านมีประสบการณ์การอาชีวะมา สี่สิบห้า ปีแสดงให้เห็นถึงว่าพวกเราชาวอาชีวะนะครับดำเนินการในการจัดการเรียนการสอนมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นบรรยากาศนะครับเป็นการทำงานที่นะครับตอบโจทย์ตรงนะครับกับการพัฒนาประเทศจนถึงปัจจุบันนะครับดังนั้นการเรียนการสอนของอาชีวะนะครับที่ผมบอกว่ามีความชื่นมื่นมีความสุขและมีความอบอุ่นนะครับก็ด้วยการพัฒนาการเรียนการสอนของพวกเรานะครับดูแลนะครับเพื่อที่จะตอบโจทย์กับสังคมนะครับการพัฒนาประเทศ หลักสูตรการเรียนการสอนที่ปรับเปลี่ยนนะครับคุณครูนะครับมีการปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนหลักสูตรต่างๆเชื่อมโยงกับภาคทวิภาคีภาคเอกชนนะครับในการที่จะนำพาให้นะครับสาขาวิชาต่างๆที่เราได้จัดการเรียนการสอนเนี่ยร้อยกว่าสาขาวิชาซึ่งในงานสุดยอดนวัตกรรมเนี่ยแบ่งเป็นเจ็ดประเภทซึ่งในร้อยสาขาวิชาเนี่ยก็รวมอยู่ในเจ็ดประเภทที่ว่าเนี่ยนะครับทั้งเรื่องนวัตกรรมเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องการดูแลสุขภาพนะครับหรือ healthcare นะครับเรื่องเกี่ยวกับ การเกษตรต่างๆนะครับหรือแม้แต่เรื่องของแฟชั่นนะครับซึ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ตรงตามนโยบายของรัฐบาลฉะนั้นในบรรยากาศวันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่แสดงถึงพลังของเราชาวชีวะนะครับน้องๆนะครับได้มีเวทีนะครับในการที่จะนำเอาความรู้นะครับความ การเรียนการสอนที่ได้ถูกสั่งสอนมาในแต่ละสาขาวิชาต่างๆเนี่ยมาใช้มาคิดสิ่งต่างๆที่เกิดประโยชน์นะครับสิ่งประดิษฐ์ต่างๆเนี่ยเราพยายามมุ่งเน้นที่จะสะท้อนเห็นถึงความที่จะเข้าไปช่วยเหลือวิถีของชุมชนด้วยนะครับการประกอบอาชีพต่างๆอย่างนี้บรรยากาศในวันนี้จึงเป็นเห็นว่าเป็นบรรยากาศที่มีแต่ความสร้างสรรค์นะครับมีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มนะครับเพราะหนึ่งร้อยสี่สิบผลงานในเจ็ดประเภทเนี่ยนะครับไม่ได้มาแค่จากหนึ่งร้อยสี่สิบผลงานเท่านั้นนะมาเป็น หลักพันของผลงานนะครับซึ่งคัดมาอย่างดีนะครับก็เป็นสิ่งที่จะเราช่วยกันนะครับในการที่ให้เกิดประโยชน์ตรงนี้นะครับก็ท่านรัฐมนตรีว่าการส่วนราชการเองท่านก็ฝากนะครับกับพวกเราชาวชีวะด้วยนะครับจากการที่เราได้มีเวทีดังนี้อย่างนี้นะครับให้กับน้องๆได้เอาความรู้มาครับใช้ในการที่จะประยุกต์ทำให้เกิดสิ่งดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งนวัตกรรมต่างเนี่ยท่านก็ฝากถึงเรื่องการที่จะต่อยอดนะครับในไม่จะเป็นในเชิงวิชาการนะครับงานวิจัยซึ่งก็ทราบว่าเราก็ได้รับทุนสนับสนุนจากผู้ที่รับรางวัลด้วยนะครับที่จะไปต่อยอดทำให้วิจัยทำให้เกิดความสมบูรณ์ของตัวนวัตกรรมที่เกิดขึ้นสองคือต่อยอดในเชิงของการที่จะนำเอาผลงานรางวัลต่างเนี่ยนะครับให้เป็น certificate ที่นะครับเป็นตัวการันตีให้กับน้องๆนะครับที่จะออกไปในสู่ของการเรียนต่อหรือแม้แต่การประกอบอาชีพเพิ่มรายได้ต่างๆด้วย อีกส่วนหนึ่งก็คือการต่อยอดในเชิงธุรกิจนะครับเผื่อถ้าเกิดว่าผลงานดังกล่าวเนี่ยสมบูรณ์แล้วนะครับภาคผู้ประกอบการนะครับได้เห็นถึงสิ่งดีๆเหล่านี้ก็เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับขายไปในเชิงธุรกิจได้นะครับเพราะว่าขายนี่หมายถึงว่าขายความคิดขายสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้น และสิ่งสำคัญที่สุดก็คืออย่างที่บอกครับว่ามันเป็นการนำเอานวัตกรรมของเด็กที่ คิดจากสิ่งที่การเรียนสอนให้เกิดประโยชน์กับชุมชนนะครับเกิดประโยชน์กับสังคม แล้วก็เป็นการที่จะพัฒนาประเทศชาติของเรานะครับต่อยอดทางเชิงวิชาการขอบคุณมากนะครับฝากข้อห่วงใยท่านรัฐมนตรีด้วยครับผม